โอ้มาดูนี่นะฮะรถเปอร์โยนะฮะ เปอร์โยคันนี้สุดๆเหมือนกันนะฮะ นี่ PEUGEOT นะฮะเปอร์โยนี่นะฮะรถฝรั่งเศสนะ โอ้โหคันนี้ ไม่เคยเห็นเลยนะฮะตั้งแต่ทำคลิปจักรยานมาไม่ว่าจะไปถ่ายที่ไหนนะฮะ ชุดขับโซล่านะฮะ โอ้โหชิโนโซล่านี่นะฮะไม่ใช่รถพับนะแต่ว่า เฟรมกึ่ง BMX เลยนะฮะเฟรมคล้ายๆ BMX นะแต่ว่าไม่ใช่นะเป็นรถ Mini Velo ดูเฟรมเขานะฮะ โอ้เปอร์โยคันนี้บอกเลยว่าสุดสุดจริง นะฮะ แต่ว่า เพิ่งเห็นคันเดียวนะฮะคันแรก แล้วก็อาจจะเป็นคันสุดท้ายหรือเปล่านะฮะแต่ว่า ผมไม่แน่ใจนะว่าคลิปลงแล้วรถจะไปยังนะลองติดต่อทางร้านดูนะลองติดต่อทางร้าน 1K K Bike 168ดูนะเพราะว่ารถไปเร็วนะรถสวยๆเนี่ยไม่ค่อยเหลือ <laughs> ทางร้านเขาลงเพจเขานะฮะก็คือลงเนยหอม168นะฮะ ไปติดตามได้เลยนะทั้ง YouTube Facebook นะฮะ คือบางทีโพสต์ปุ๊บหายปั๊บนะไปเรียบร้อยนะ เนี่ยนะ Dahon คลินนะฮะคลิน นะคลินชูคลินชูนี่ โอ้โหแล้วมีแต่ตัวนะแดชเนี่ยแดชสมูทเอาแดช V8 เนี่ย โอ้โหตรงนี้เป็น Mini Velo ที่แบบว่า ตัวแบบเรียกได้ว่า top เลยนะฮะของ Dahon กับของเปอร์โยนะ โอ้ สวยงามนะสนใจติดต่อได้เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้นะ